Yo nasi ya.
กินเที่ยวพาไปดูกับอาแบเซวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเขาทำขนมโบราณนะทุกคน
นี่คือตากแดดเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปขาย
ขนมนี้แต่ละถิ่นแต่ละภาคจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะทุกคนเขาทำขายมาแล้วมากกว่า
คน
สี่สิบ ปีนะทุกคนจากรุ่นสู่รุ่น
เดี๋ยวจะ mau apa hari be?
รุ่นนี้คือรุ่นที่สาม ขนมที่ว่านี้หน้าตาจะเป็นยังไงกระบวนการทำเป็นแบบไหน
สองวัน
เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้คือข้าวเหนียวที่เราต้องแช่น้ำก่อนสักประมาณหนึ่งคืนถึงจะเอาไปนึ่งได้ทุกคน หลังจากที่เราแช่น้ำไว้แล้วสักประมาณหนึ่งคืนนะทุกคน ช่วงเช้าเราก็สามารถที่จะเอามานึ่งได้ ว้าวทุกคน อันนี้คือข้าวเหนียวที่เรานึ่งทุกคน กลิ่นหอมมากทุกคน จากนั้นก็เอาข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จแล้วทุกคนมาใส่ในกะละมัง วันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ข้าวเหนียวประมาณสองกระสอบเลยนะทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะทุกคน นี่เทน้ำเชื่อมลงไป จากนั้นก็กวนทุกคน เสร็จแล้วก็ตักใส่ถาดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปว่าจะไปทำอะไรต่อ อันนี้คือขั้นตอนของการใส่ข้าวเหนียวในบล็อก ข้าวเหนียวทุกชิ้นก็คือจะมีขนาดเท่ากันทั้งหมด เป็นแผ่นกลมๆทุกคนขนาดเท่ากันหมด เวลาทอดออกมาสวยมากทุกคน ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือแผ่นข้าวพองทุกคนที่เขาตากแดดเอาไว้ รอเพื่อให้มันแห้งแล้วเอาไปทอดอีกทีหนึ่งทุกคน เดี๋ยวจะมัวว่าปารีแบบ
Yo, hak baru tu หนึ่งวันสองวัน
สองวัน
ทอด Jadi tiga hari lah ngangi nak ทอด
นี่ทุกคน เสร็จแล้วเราตากแดดก็ประมาณสามวัน ประมาณสามวันเรายกขึ้นมาเพื่อจะไปทอด แผ่นจะเป็นกลมๆอย่างนี้ทุกคนเหมือนข้าวเกรียบสวยมาก นี่ทุกคน เวลาทอดฟู มันก็คล้ายๆข้าวเกรียบอ่ะจะฟู
อ่าคล้ายๆข้าวเกรียบ
รสชาติหวานมันภายในตัว Berapa tahun dah buat ni?
Eh, kita ni run tiga dah. Ni orang tua run tok. Eh, nak ya baik ni.
โอ้ ทุกคนสามรุ่นแล้วทุกคน
เราเพิ่งสานตั้งแต่เรียนจบก็ประมาณห้าห้าหกปีดอกมั้ง
อืม โอ้เวลาทอดใช้เวลาแป๊บเดียวเองทุกคน
ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ถึงหนึ่งนาที อันนี้คือที่ทอดเสร็จแล้ว เราพักน้ำมันเอาไว้ฮะ Bahasa Melayu ke panggil apa eh?
กีเน่
Kine. Tepung kine.
Ya.
Lepas tu bahasa Siye?
ภาษาซีเอภาคใต้kita ข้าวโพง
ข้าวพอง
Kalau ภาคอีสานภาคนู้นภาคใต้ภาคอีสานข้าวแตน
ข้าวแตนอ่า
ข้าวนางเล็ดอ่าtak sukuแต่ละภาค
อ๋อแต่ละภาคจะเรียกไม่เหมือนกันทุกคน ข้าวพองบ้านเรา ถ้าเป็นภาคอีสานก็จะเป็นข้าวแตน
ยอภาคเหมือนยอยอโรยหน้า โรยหน้าdengan น้ำตาล ตอนนี้ยอมันหวานมันในตัว
อ๋ออันนี้คือจะหวานมันภายในตัวทุกคนก็คือไม่ต้องมีอะไรมาแต่งหน้า
ยาแพ็ค
อากาศสุดองฮากินี่
ยาแพ็คแล้วจูฮัลโหล
แผ่นสวยมากทุกคน ข้าวพองที่ทอดเสร็จแล้วนะทุกคน ลักษณะจะเป็นกลมๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง บอกเลยว่ากรอบมากทุกคนเวลาทอดนี่จะฟุ้งหอม หวานมันกรอบอร่อยกลิ่นหอมด้วย นี่เวลาแพ็คจะเป็นถุงอย่างนี้ทุกคน นี่ทุกคนด้านหลังอันนี้ก็คือที่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเราส่ง อันนี้คือที่แพ็คเสร็จแล้วนะครับทุกคนใครสนใจที่อยากจะซื้อไปเป็นของฝากหรือไปขายต่อ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะทุกคน สั่งซื้อกันมาได้ บอกเลยว่าอร่อยมากทุกคน บอกเลยว่าต้องมาชิม